ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับชมรับฟังหนังสือเสียง เรื่องชาดกทันยุค เล่มหนึ่ง เรื่องที่ ยี่สิบสาม หัวใจขี้โลภ มหาวาณิชชาดก ได้ ณ บัดนี้
ชาดกทันยุคหนึ่ง นวมพุทธ เรื่องที่ยี่สิบสาม หัวใจขี้โลภ มหาวาณิชชาดก ความโลภ ลาภทรัพย์หลั่งไหลมา ล่อตาล่อใจหลง ขี้โลภล้วนปลดปลง มั่นคงจึงรอดตาย ยี่สิบสาม หัวใจขี้โลภ มหาวาณิชชาดก พวกพ่อค้าชาวนครสาวัตถีกลุ่มหนึ่ง เมื่อจะเดินทางไปค้าขายยังต่างแดน ได้พากันถวายมหาทานแด่พระศาสดา ตั้งมั่นยึดถือศีลเป็นที่พึ่ง แล้วกราบทูลลากับพระศาสดาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถ้าหากพวกข้าพระองค์ไปแล้วได้กลับมาโดยปลอดภัย ก็จะมาถวายบังคมพระบาทของพระองค์อีกพระเจ้าค่ะ จากนั้นก็ออกเดินทางกันด้วยเกวียนห้าร้อยเล่ม รอนแรมไปในที่แปลกถิ่นเพื่อค้าขายสินค้า แต่กลับพลัดหลงไปในป่า ขาดแคลนน้ำและอาหาร พากันหิวกระหายเหนื่อยล้า นั่งพักกันที่โคนต้นไม้ใหญ่ใบเขียวชอุ่มต้นหนึ่ง ซึ่งมีรุกขเทวดาผู้มีใจสูงตนหนึ่งสถิตอยู่ เมื่อพวกเขาสังเกตเห็นตะไคร่น้ำตามลำต้นและใบของต้นไม้นั้น จึงช่วยกันลองตัดกิ่งไม้ดู รุกขเทวดาจึงบันดาลน้ำไหลพลั่งพลูออกมาให้ดื่มกัน และพอตัดอีกกิ่งหนึ่งก็มีอาหารรสเลิศออกมาให้กิน ตัดอีกกิ่งก็มีสตรีรูปงามออกมาให้ชม ตัดอีกกิ่งก็มีสมบัติออกมามากมาย พวกพ่อค้าจึงพอใจ ต่างก็เลิกตัดกิ่งไม้ แล้วบรรทุกแก้วแหวนเงินทองเต็มเกวียน พากันหันหลังกลับคืนสู่พระนครสาวัตถีทันที พ่อค้าเหล่านั้นไม่เพียงแต่รอดตายมาได้ ยังมีทรัพย์มหาศาลกลับมาอีกด้วย จึงชักชวนกันมาถวายบังคมพระศาสดา แล้วกระทำถวายมหาทาน พร้อมกับทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ทานทั้งหมดนี้นับเป็นส่วนบุญของรุกขเทวดาที่ให้ทรัพย์แก่พวกข้าพระองค์พระเจ้าข้า รุกขเทวดาคนไหนกันเล่า พวกพ่อค้าจึงทูลเหตุการณ์ทั้งหมดให้ทรงทราบ พระศาสดาทรงสดับแล้วก็ตรัสว่า เพราะพวกเธอมิได้รู้แก่อำนาจตัณหาความโลภ รู้จักประมาณอยู่ จึงได้ทรัพย์กลับมา แต่ในกาลก่อนนั้นมีพวกพ่อค้าที่โลภหลงเกินประมาณ จนต้องเสียทรัพย์และสิ้นชีวิตสังเวยมาแล้ว เหล่าพ่อค้าชาวนครสาวัตถีต่างบังเกิดความสนใจยิ่ง ทูลขอให้พระศาสดาตรัสเล่าให้ฟัง พระศาสดาจึงทรงนำเรื่องราวในอดีตนั้นมาแสดง ในอดีตกาลมีเหล่าพ่อค้าจำนวนมากพากันมาจากรัฐต่างๆ เพื่อทำการประชุมกันในเมืองพาราณสี แล้วคัดเลือกผู้มีปัญญาดีคนหนึ่ง แต่งตั้งให้เป็นนายกองเกวียน คอยควบคุมดูแลสินค้า แล้วนำจากกรุงพาราณสีบรรทุกเกวียนห้าร้อยเล่ม ออกเดินทางไปค้าขายในที่ต่างๆ เมื่อมาถึงยังแดนกันดารแห่งหนึ่ง ก็เกิดขาดแคลนน้ำและอาหาร อีกทั้งไม่สามารถกำหนดเส้นทางไปให้ถูกต้องได้ จึงพากันหลงทางท่องเที่ยวอยู่ จนกระทั่งถึงที่แห่งหนึ่ง ได้พบต้นไทรใหญ่โต มีร่มเงาแผ่กว้างเย็นสบาย น่ารื่นรมใจ ก็พากันไปนั่งพักอย่างอ่อนระโหยที่ร่มต้นไทรนั้น ครั้นคนทั้งหลายแลดูไทรที่มีใบเขียวชอุ่ม ลำต้นประหนึ่งมีตะไคร่น้ำเกาะ กิ่งไทรก็เหมือนอิ่มเอิบด้วยน้ำ จึงคิดร่วมกันว่า ต้นไม้นี้เหมือนมีน้ำไหลซึมอยู่ภายใน น่าจะลองตัดกิ่งของต้นไม้นี้เพื่อหลั่งน้ำออกมาได้ดื่มกัน คิดแล้วก็ให้ผู้ชำนาญคนหนึ่ง ปีนขึ้นสู่ต้นไม้นั้น ทำการตัดกิ่งไทรทางทิศตะวันออก พอกิ่งไม้ถูกตัดขาดเท่านั้น น้ำใสๆไม่ขุ่นเลย ก็ไหลพล่างพลูออกมามากมาย ให้พวกพ่อค้าทั้งหมดได้อาบได้ดื่มกันเป็นที่สบายใจ แต่ด้วยความเป็นพ่อค้าที่มีความขี้โลภเป็นนิสัยประจำตัว จึงร่วมกันคิดอย่างฉลาดเห็นแก่ตัวว่า หากพวกเราช่วยกันตัดกิ่งไทรทางทิศใต้คงจะได้อะไรอะไรสบายมากกว่านี้ จึงบอกให้ช่วยกันตัดเพิ่ม พอกิ่งไทรทางทิศใต้ขาดออกเท่านั้น ก็มีข้าว ขนม ผลไม้ อาหารนานาชนิดพล่างพลูออกมาจากกิ่งไทรนั้นมากมาย พวกพ่อค้ายิ่งดีใจ พากันเพลิดเพลินขบเคี้ยวกินอาหาร จนเป็นที่อิ่มหนำสำราญทั่วหน้ากัน แล้วนิสัยขี้โลภมักมากเห็นแก่ตัวของพ่อค้า ก็คิดตามมาอีก จึงร่วมกันคิดขึ้นว่า พวกเราน่าจะช่วยกันตัดกิ่งไทรทางทิศตะวันตกด้วย คงจะมีสิ่งของอื่นๆให้แก่เราอีกเป็นแน่ เหล่าพ่อค้าต่างช่วยกันปีนตัดกิ่งไทรนั้นทันที พอกิ่งไทรทางทิศตะวันตกขาดออกเท่านั้น ปรากฏมีสตรียี่สิบห้านาง งามสมส่วน ประดับประดาด้วยผ้าและเครื่องอาภรณ์อันวิจิตร ใส่ต่างหูแก้วมณี พากันทยอยออกมาจากกิ่งไม้นั้น แล้วแยกย้ายกันบำรุงบำเรอแก่พ่อค้าทั้งหมด บรรดาพ่อค้าก็สุขสมใจอยู่ที่ร่มต้นไทรนั้นเอง แต่ด้วยเหตุผลที่ว่าความโลภไม่มีอิ่มไม่มีพอ พวกพ่อค้าทั้งหมดจึงร่วมมือช่วยกันตัดกิ่งไทรทางทิศเหนืออีก ด้วยหวังว่าจะมีอะไรอะไรให้แก่พวกตนยิ่งขึ้น พอกิ่งไทรทางทิศเหนือถูกตัดขาดออกเท่านั้น พลันปรากฏมีแก้วมุกดา ไพฑูรย์ เงิน ทอง เครื่องประดับ ผ้าแพรพันต่างๆ พรั่งพรูออกมามากมาย พ่อค้าทั้งหลายสุดแสนจะดีใจ รีบแย่งกันขนขึ้นบรรทุกใส่เกวียนของตนจนสมใจปรารถนา แต่ที่สิ้นสุดของหัวใจขี้โลภย่อมไม่มี ดังนั้นเหล่าพ่อค้าผู้โง่เขลาด้วยความหลงโลภจนวิปริต จึงมีความคิดเห็นร่วมกันอีกว่า ถ้าพวกเราช่วยกันตัดที่โคนต้นไทรนี้เสียเลย ก็จะต้องได้สิ่งของมากขึ้นกว่าเดิมอีกหลายเท่าแน่นอน จึงตกลงที่จะเตรียมโค่นต้นไทรนั้น แต่นายกองเกวียนสุดที่จะทนดูต่อไปได้ จึงต้องออกปากทัดทานห้ามไว้ ประนมมือวิงวอนขอร้องว่า ดูก่อนท่านพ่อค้าทั้งหลาย ต้นไทรนี้ได้ให้ความสุขแก่ท่านมากมายแล้ว กิ่งไทรทางตะวันออกก็ให้น้ำแก่ท่าน กิ่งไทรทางใต้ก็ให้อาหารแก่ท่าน กิ่งไทรทางตะวันตกก็ให้สตรีแก่ท่าน กิ่งไทรทางเหนือก็ให้สมบัติแก่ท่าน ต้นไทรนี้ไม่ได้มีความผิดอะไรแม้น้อยนิด อย่าทำลายต้นไทรนี้เลย ขอให้พวกท่านจงมีความเจริญเถิด เพราะบุคคลได้นั่งหรือนอนที่ร่มเงาแห่งต้นไม้ใดแล้ว ก็ไม่ควรหักรานตัดโค่นต้นไม้นั้น เนื่องจากผู้ประทุษร้ายมิตรย่อมเป็นคนเลวทราม แม้นายกองเกวียนจะห้ามปรามขอร้องอย่างไร พ่อค้าเหล่านั้นก็ไม่เชื่อถือ ไม่เชื่อฟังคำพูด จึงมีเพียงนายกองเกวียนคนเดียวเท่านั้นยืนนิ่งอยู่ นอกนั้นทั้งหมดพากันถือขวานที่ลับไว้คมกริบ ตรงเข้าไปหมายตัดโค่นต้นไทรนั้น ขณะนั้นเองพญานาคผู้คุ้มครองรักษาต้นไทรนั้นอยู่ คิดขึ้นว่า พวกพ่อค้าขี้โลภเหล่านี้ เราบันดาลน้ำให้ดื่มเพื่อดับความกระหาย บันดาลพืชพันธุ์ธัญญาหารให้เพื่อระงับความหิว บันดาลสตรีให้เพื่อความรื่นเริงใจ บันดาลทรัพย์ให้เพื่อความเป็นอยู่ผาสุก แต่บัดนี้พวกพ่อค้าเหล่านี้ยังจะมาตัดโค่นต้นไม้นี้ทิ้งเสีย ด้วยความละโมบโลภมากเหลือเกิน ฉะนั้นควรที่เราจะลงโทษสถานหนักกับพวกเลวทรามนี้เสีย คิดดังนั้นแล้วพญานาคจึงสั่งบริวารของตน มีทหารสวมเกราะยี่สิบห้านาย พลธนูสามร้อยนาย พลโล่หกพันนาย ด้วยคำสั่งว่า พวกเจ้าทั้งหลายจงจับพ่อค้าทั้งหมดนี้ไว้ แล้วสังหารให้หมดทุกคน อย่าไว้ชีวิตเลย เว้นไว้แต่นายกองเกวียนคนเดียวเท่านั้นพอ นาคทั้งหลายก็กระทำตามคำที่พญานาคบัญชา ได้ลงมือฆ่าพวกพ่อค้าขี้โลภทั้งหมด ณโคนต้นไทรนั้นเอง จากนั้นก็ช่วยกันนำเอาทรัพย์สินต่างๆ ที่บรรทุกเกวียนห้าร้อยเล่มแล้ว พาในกองเกวียนนั้นไปส่งถึงกรุงพาราณสี ยกสมบัติทั้งหมดให้แก่นายกองเกวียน แล้วจึงอำลากลับสู่นาคพิภพของตนดังเดิม ทรงแสดงชาดกนี้จบแล้ว พระศาสดาตรัสว่า พญานาคในกาลนั้นได้มาเป็นพระสารีบุตรในบัดนี้ ส่วนนายกองเกวียนได้มาเป็นเราตถาคตนั่นเอง แล้วทรงประกาศสัจจะทั้งหลาย เมื่อจบสัจจะ พวกพ่อค้าชาวนครสาวัตถีก็พากันบรรลุโสดาปัตติผลแล้ว นวมะพุธ อังคาร สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก พระไตรปิฎกเล่ม ยี่สิบเจ็ด ข้อ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ อรรถกถาแปลเล่ม หกสิบ หน้า สี่ร้อยแปดสิบสี่